มีน้องคนนึงก็เข้ามาแนะนำไอ้ขวัญ JR บอกว่าพี่เนี่ยฝึกที่รายการกับหนูไหมบันเทิงนะแต่ว่าเป็นข่าวเอาไหมเราก็โอเคตัดสินใจไปเลยที่จะได้ไปหลายงานมากไม่ว่าจะเป็นงานแถลงข่าว งานประกวดนางงาม หรือว่าจะเป็นงานมอบรางวัลงานถ่ายเบื้องหลัง MV อะไรเงี้ยเราได้ไปหมด ขั้นตอนแรกเลยก็คือบก.เขาจะสั่งมาว่าใครไปที่ไหนมีดาราคนใดบ้างเวลาไหนได้กี่หมายพอไปถึงที่เราก็จะไปสัมภาษณ์ พอเราสัมภาษณ์เสร็จมาปุ๊บ เราก็จะถ่ายรูปถ่ายคลิปเรียบร้อยเราก็จะจับประเด็นเพื่อที่จะส่งให้ทางโต๊ะให้เขายิง SMS ใช่พอยิง SMS เสร็จเราก็จะเขียนข่าวเพื่อที่จะขึ้นข่าวกลางขึ้นข่าวเว็บไซต์ค่ะสิ่งที่ประทับใจเลยก็มีข่าวที่เราไม่คิดว่าเราจะได้ไปนั่นก็คือ ข่าวการเมืองพี่เขาโทรมาไม่ ไปเฝ้าสถานการณ์ช่อง3เลยสิม็อบกำลังจะไปเสร็จพอเราไปถึงปุ๊บด้วยความที่แบบสถานการณ์ มันค่อนข้างที่จะรุนแรงอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่เคยเจอมาก่อนเราเข้าไปเราก็ รายงานไปว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรมันมีอะไรบ้างผู้ชุมนุมมีความรุนแรงมากขนาดไหนอะไรเงี้ย สำหรับพี่เหรอพี่รู้สึกพี่อยากบอกน้องๆว่าอย่าไปกลัวการ ทำข่าวการอยากได้ข่าวถ้าเราอยากได้ข่าวเราอย่าไปกลัวที่จะไปขอเขาสัมภาษณ์ ถ้าเรากลัวเราไม่กล้าที่จะขอว่าเราอยากได้ข่าวข่าวนี้นะอยากได้สกู๊ปนี้เราก็ไม่มีวันที่จะได้
ส่วนแชมป์เป็นรายการ Sport Today บรรณาธิการจะเป็นคนเลือกข่าวมา แล้วก็จะเขียน ส่งมา แล้วก็มา co กับช่างภาพว่าจะเอาภาพนี้ แล้วก็ co กับตัดต่อเสร็จก็จะโยนเข้าห้องสตูเพื่อที่จะทำรายการสดออกอากาศสดต่อไปครับ แต่ว่าที่ประทับใจมากที่สุดน่าจะเป็น 2 วันสุดท้าย คือเราได้มีโอกาสเป็นโปรดิวเซอร์ในการควบคุมรายการทั้งหมดเลย ที่บอกว่าเราต้อง co กับ switcher พิธีกร 2 คน คนทำ CG แล้วก็ ฝ่ายเสียงอีก แล้วก็ co กับไอเนี่ยคน play รายการอีก ซึ่งมันเป็นรายการสด คำว่ารายการสดคือมันผิดพลาดไม่ได้ อุปสรรคก็มันคงเป็นเรื่องภาษาที่หลักๆเลยเพราะว่าทำกีฬาเนี่ยมันเจอกับชาวต่างชาติแล้วเวลาเราเขียนข่าวมันก็จะต้องไปดู ภาษาจากทางเขาเรียกข่าวในเว็บอะเราเอามาเขียนข่าวของคนไทยเองอันนั้นน่าจะเป็นภาษาอุปสรรคครับผม
งานหลักๆของหมิวก็ทำงานข่าวพลเมืองนะลงพื้นที่ไปทำประเด็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ่ายภาพเขียนบทเขียนสคริปต์แล้วก็ทำงานข่าวพลเมืองที่เป็นชิ้นงานของเราเอง ด้วย ขั้นตอนแรกเลยคือ ช่วงการหาประเด็นหรือ present ประเด็นกันในแต่ละพื้นที่ช่วงนี้ก็จะมีบก.ค่ะเป็นคนดูประเด็นแล้วก็จะมีทีมเครือข่ายพลเมืองของเราเนี่ยแหละ เป็นคนดิวเป็นคนติดต่อประสานงานกับเครือข่ายอีกทีนึงที่อยู่ใน พื้นที่มันก็จะมาขั้นตอนที่2ก็คือ production ก็คือการผลิตชิ้นงาน บางที เครือข่ายเนี่ยเขาทำมาเป็นชิ้นงานแล้ว ที่สมบูรณ์แล้วก็มีแต่บางเครือข่ายเขามีการเขายังใช้เครื่องมือการตัดต่อไม่เป็นเขาก็จะ feed ภาพมาให้เราคือส่งภาพมาให้เราส่งประเด็นมาให้เรา เราก็จะเอามาทำการ edit เองตัดต่อเองส่วน post production ก็คือการส่งข่าวแล้วเพื่อออกอากาศซึ่งข่าวของเราเนี่ยมีอยู่2ช่วงก็คือช่วงเช้า กับช่วงเย็น ช่วงเช้านี้ก็จะเป็น บ้านฉันวันนี้ค่ะแล้วช่วงเย็นก็จะเป็นนักข่าวพลเมือง แต่ว่าสำนักสื่อเครือข่ายพลเมืองเนี่ยแค่3ขั้นตอนพอออกอากาศเสร็จแล้วมันไม่จบแค่ออกอากาศใช่ไหมคะ เขามีการแบบ ผลักดันประเด็น ก็คือผลักดันกับประเด็นหรือขับเคลื่อนประเด็นให้มันกลายเป็นประเด็นทางสังคม สำหรับน้องๆ ก็อยากจะฝากว่า ตอนนี้ เรื่องเทคนิคอะใครๆเขาก็ทำได้ อยากให้แบบสนใจเรื่อง ประเด็นที่มันจะสามารถฆ่าทุกคนได้เลยอะ
อัยดาสนศรี นักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยมหาสารคาม รายงาน
โต๊ะสังคมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับพวกงานเจ้านาย เช่น งานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปที่นี่อะไรอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นแบบงานเกี่ยวกับสายกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงศึกษาธิการ ขั้นตอนแรกเนี่ยทุกประมาณบ่ายสามเนี่ยทางบก.ทุกฝ่ายข่าวเนี่ยเขาก็จะมีการประชุมโต๊ะข่าวกัน ว่าวันนี้แต่ละวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะนำเสนอประเด็นอะไรกันดี สมมตินะจะพรุ่งนี้จะไป ทำข่าวเกี่ยวกับเอ็กจักริดเราก็ต้องหาข้อมูลว่าเอ๊ะ X เป็นยังไงบ้างข่าวตอนนี้ไปถึงไหนแล้วกันเหมือนกับเช็คเหตุการณ์ในส่วนของเราเองเนี่ยเราเป็นนักข่าวผู้สื่อข่าวเราลงไปแล้วก็ไปจับประเด็นสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวตามที่บก.แต่ละโต๊ะข่าวเนี่ยต้องการว่าเขาอยากให้เราตามประเด็นไหนเราก็เอาข่าวที่เราลงไปทำเนี่ยมาเขียนเป็นข่าวออกอากาศก็เหมือนที่เราเรียนเลย 5W1H ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเหมือน ประสบการณ์นะที่ประทับใจเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นเรื่องม็อบ คือณตอนนั้นน่ะ มันกำลังจะปะทะกันน่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่มันดีหรือว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายอ่ะ สื่อมวลชนน่ะ ก็ยังต้องทำหน้าที่ของตัวเอง